สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่าน おはようございます。さくらんぼです。สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยวสวนเชอรี่ญี่ปุ่นนะคะ ลูกสีแดง แล้วก็ลูกใหญ่หวาน มีรสชาติหวานมาก อยู่จังหวัดยามานาชินะคะ ตอนนี้ ยามานาชินะคะ มาแต่เช้าเลยวันนี้ ลูกใหญ่ๆหวานๆทั้งนั้นเลย เป็นพวงๆ ใหญ่มาก โอ้ มีรสชาติหวานมาก หวานทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ ลูกใหญ่แล้วก็หวาน สุดยอดเลย หวานๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ก็ใหญ่ โอ้ อร่อยมากๆเลยนะคะ เชอรี่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้มาเที่ยวสวนเชอรี่ญี่ปุ่นนะคะ มาด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มาก โอ้ มองไม่เห็น <laughs> กำลังอยู่บนต้นเชอรี่ โอ้ ใหญ่ ลูกใหญ่ๆหวานๆ โอ้ สีแดง ใหญ่มากเลย สุดยอด เฮ้ย もう疲れた？うん、じゃあ座って、どこか。あれ、いい。登る？ママところ登る？いい？めーだって。めーだって。 <laughs> ว้า
ママの顔が見え
エリの顔はエリお猿さん。猿さん登ってる。エリちゃん猿。
わー、
甘い。
パパは？
上が甘い。上が甘い。
パパと、取れる？
ここ取って、ここ取って。
ん？
はい、赤いの。そこ、
どこ？
ここ。
これ？
この上。
いる？あ、これ。
はい。 <laughs> 何これ。
双子じゃん。
あ、双子。
全部。
これ小さい子猫ね。あ、これも食べる？食べる？食べるよ、食べた。
เชอรี่นะคะ ตอนนี้อยู่จังหวัดยามานาชิ มาเที่ยวสวนเชอรี่ญี่ปุ่นนะคะ <laughs> มากินเชอรี่นะคะ หวานมาก หวานมาก อร่อยมาก สดสดจากสวนเลยนะคะ
入ってきて。
แล้วก็ฝนตก ฝนตกเขาจะแตก เขาจะร้าวเนาะ น่าสงสาร โอ้โห วันนี้เรามาขึ้นอยู่บนสวนเลย เยอะมาก สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆทุกท่าน โอฮายโอโกไซมัส ยามานาชิเดส ยามานาชิเข่ง ซากุระโบการิ ซากุระโบがいっぱい、おいしい。甘い。甘い、おいしい。わお、すごい。甘い、甘い。